พูดถึงเรื่องของฤกษ์แล้วก็ไปถามแกนนำพรรคเพื่อไทยอย่างคุณประเสริฐจันทรวงทองนะครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยว่าเอ๊ะฤกษ์ที่เขาบอกสิบแปดสิงหาคมนี้ที่จะโหวตนายกบอกว่าน่าจะเป็นวันมหาฤกษ์เนี่ยคุณประเสริฐเองบอกเลยเห็นด้วยนะเชื่อว่าการเลือกนายกได้เร็วก็น่าจะเป็นผลดีกับประเทศนี่นะฮะแล้วในขณะเดียวกันกระแสข่าวที่ออกมาเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็มีการชี้แจงด้วยฮะเกี่ยวกับกรณีที่มีข่าวว่าบรรดาพรรคการเมืองหลายพรรคที่มาร่วมจับมือกับพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลเนี่ยอยากจะให้แบ่งโควต้าในคณะรัฐมนตรีให้เสร็จก่อนก่อนที่จะโหวตนายกคุณประเสริฐย้ำเลยว่าไม่ได้ต้องโหวตนายกจบก่อนยืนยันว่ายังไม่มีการพูดคุยกันเรื่องของโควต้าครม.ในขณะนี้เนื่องจากจะต้องรอให้รัฐสภาลงมติเลือกนายกก่อนและยืนยันว่าการตั้งรัฐบาลครั้งนี้ถือเป็นสถานการณ์พิเศษนะครับและเข้าใจแนวทางปฏิบัติในอดีตแต่เมื่อมีการลงมติเลือกนายกเสร็จสิ้นแล้วเรื่องต่างๆจึงจะค่อยมีการพูดคุยกันและย้ำว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเตรียมพร้อมมั่นใจเรื่องของเสียงโหวตจะผ่านแน่นอนบอกว่ามีสสที่พร้อมจะโหวตให้กับคุณเศรษฐาเกินกึ่งหนึ่งของสสประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่าเสียงส่วนเสียงสวก็อยู่ระหว่างการประสานและเชื่อว่าเสียงส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนมากจะสนับสนุนแคนดิเดตจากเพื่อไทยจึงมั่นใจว่าคุณเศรษฐาน่าจะผ่านความเห็นชอบได้นะครับส่วนสองร้อยเจ็ดสิบเสียงสสที่พรรคเพื่อไทยบอกมั่นใจ คุณประเสริฐบอกได้ไหมว่ารวมพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่คุณประเสริฐบอกยังไม่ได้รวมเสียงของรวมไทยสร้างชาติครับเพราะว่าตั้งแต่วันที่เชิญมาพูดคุยก็ยังไม่ได้พูดคุยกันต่อเนื่องส่วนจะดึงพรรครวมไทยสร้างชาติมาร่วมด้วยหรือไม่ยังคงต้องคุยกันในระดับแกนนำพรรคก่อน คุณประเสริฐก็เลยบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเปิดกว้างครับหากพรรคการเมืองหรือบุคคลจะมาสนับสนุนแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยก็ยินดีและขณะนี้ก็ยังมีเวลาอยู่บ้างเพราะว่าประธานสภายังไม่ได้กำหนดวันส่วนจะพูดคุยกับพรรคการเมืองใดเพิ่มเติมอีกไหมคุณประเสริฐก็บอกเดี๋ยววันนี้ฮะสิบห้าสิงหาคมนะครับก็จะมีการประชุมพรรคเพื่อไทยคือวันนี้สสหลายพรรคเขาก็จะประชุมกันอาจจะมีความชัดเจนออกมามากขึ้นอย่างเพื่อไทยก็จะมีการประชุมกันในช่วงบ่ายแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเรื่องนี้จากสสและแกนนำก็จะมีการพบปะพูดคุยกันในเรื่องนี้เพื่อหาข้อยุติเช่นกันครับ
ค่ะ อีกหนึ่งคนจากเพื่อไทยที่ก็ออกมาตอบคำถามนักข่าวหลายๆประเด็นที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ชี้แจงกันไปนั่นก็คือทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะประเด็นที่เป็นกระแสกันอยู่ที่บอกว่ารัฐมนตรีที่นั่งกระทรวงเดิมจะนั่งซ้ำไม่ได้อีกเนี่ยนะคะประเด็นนี้นักข่าวเมื่อวานนี้ก็ถามคุณภูมิธรรมเจ้าตัวก็ชี้แจงนะบอกว่าจริงๆยังไม่เคยได้ยินพรรคการเมืองไหน ประสานเรื่องนี้เข้ามาอย่างเป็นทางการแต่เท่าที่ได้คุยกับหัวหน้าพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลก็ไม่มีปัญหาที่รุนแรงในเรื่องนี้ประเด็นที่คุณเศรษฐาเองก็เคยระบุว่าไม่ให้พรรคการเมืองที่จะมาร่วมกับเพื่อไทยทำงานกระทรวงเดิมคุณภูมิธรรมบอกว่าคุณเศรษฐาไม่ได้พูดเป็นหลักและเป็นคำถามจากสื่อมวลชนที่ถามคุณเศรษฐาว่าตามหลักการเนี่ยก็ไม่ควรให้ดำรงตำแหน่งกระทรวงเดิมหรือไม่ซึ่งคุณเศรษฐาเองก็ยอมรับเพียงหลักการแหละว่าเห็นชอบแต่ก็ต้องไปดูด้วยว่าการเชิญพรรคต่างๆมาร่วมรัฐบาลเนี่ยคุณภูมิธรรมย้ำว่าก็ต้องให้เกียรติก็ต้องดูในเรื่องของความเหมาะสมตามนโยบายและคุณสมบัติของผู้ที่จะมารับตำแหน่งว่าเป็นที่ยอมรับของสังคมหรือเปล่าก็จะต้องมีการหารือกันเพราะว่าหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยต้องประสานงานและตั้งรัฐบาลให้ได้แต่เจ้าตัวก็ยังมั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรย้ำถึงขั้นตอนการแบ่งโควต้ารัฐมนตรีของพรรคร่วมด้วยนะคะว่าเพื่อไทยเองต้องรอดูความชัดเจนและการส่งสัญญาณในการเลือกนายกรัฐมนตรีให้กับพรรคเพื่อไทยหลังจากนั้นถึงจะมีการแบ่งสรรโดยจะต้องให้สังคมพอใจด้วยแล้วก็ต้องสอดรับนโยบายแต่ละพรรคร่วมซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ขอความกรุณาจากพรรคร่วมให้พิจารณานำวาระประเทศวาระประชาชนเป็นที่ตั้งและดูความเหมาะสมถึงการแบ่งงานกันคุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้ยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่ายังไงก็ตามทุกเรื่องเนี่ยพูดคุยกันได้อยู่แล้วหากใช้เหตุใช้ผลคุณภูมิธรรมยังพูดถึงกรณีที่บางพรรคการเมืองอะค่ะต้องการให้มีการแบ่งสรรกระทรวงก่อนการลงมติเลือกนายกว่าพรรคเพื่อไทยรวมเสียงมาได้แล้วแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะไม่มีปัญหารอถึงเวลาที่เหมาะสมก่อนก็จะดำเนินการให้ชัดเจนแต่จะต้องแน่ชัดก่อนว่าจะมีผู้พร้อมร่วมรัฐบาลเท่าไหร่กันแน่แล้วจะแบ่งสรรกันยังไงต่อไปแต่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเขาก็ย้ำเมื่อวานคุณภูมิธรรมบอกรวมได้ชัดๆตอนนี้สองร้อยสามสิบแปดเสียงซึ่งหากพลังประชารัฐจะลงมติให้โดยไม่มีเงื่อนไขก็จะบวกเพิ่มขึ้นมาอีกสี่สิบใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบแปดเสียงตั้งใจว่าพอเลือกนายกเสร็จแล้วคุณภูมิธรรมบอกว่ารัฐบาลเองก็ต้องเดินหน้าทำงานให้ได้ในช่วงเดือนกันยายนการแบ่งสรรกระทรวงต่างๆก็น่าจะเสร็จสิ้นและคุณภูมิธรรมเองก็ยังชี้แจงถึงประเด็นดราม่านี้ด้วยที่ยังคงพูดถึงกันเยอะกรณีที่แกนนำพรรคเพื่อไทยเดินไปคุยกับก้าวไกลจนมีการระบุพรรคว่าระบุว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้บอกรายละเอียดในการจัดตั้งรัฐบาลข้อเท็จจริงคุณภูมิธรรมก็ยังยืนยันว่าการไปพบพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นฐานะทีมเจรจาที่มีคุณอุ๊งอิ๊งไปด้วยพรรคก้าวไกลเป็นผู้ร้องขอมาแล้วก็ไปอย่างเปิดเผยซึ่งกระแสข่าวที่พรรคเพื่อไทยจะเชิญพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติร่วมรัฐบาลมันอาจจะคาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงเพราะว่าพรรคเพื่อไทยบอกเพียงทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดเพื่อให้พรรคทำงานได้แต่ก้าวไกลก็หวังกลับไปเป็นสามร้อยสิบสองเสียงของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเดิมซึ่งคุณภูมิธรรมเมื่อวานบอก เป็นไปไม่ได้ และพรรคเพื่อไทยก็เลยต้องเลือกทางเดินอื่น ซึ่งอาจจะขัดใจกับประชาชนบ้างเนี่ยนะคะยังมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องน่าสนใจที่เมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมพูดถึงมันมีกระแสข่าวอ่ะคุณปิงคุณผู้ชมเสนอบอกพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนตัวได้ไหมแคนดิเดตนายกจากคุณเศรษฐาเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะประเด็นนี้คุณภูมิธรรมบอกว่ายังไม่ได้ยินเรื่องนี้อย่างเป็นทางการแต่ยืนยันว่าเพื่อไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาไม่เปลี่ยนแปลงจนถึงวินาทีนี้ไม่เปลี่ยนไปจากเดิมที่เคยบอกเอาไว้และย้ำว่าคุณเศรษฐาไม่ได้มีปัญหาในเรื่องคุณสมบัติส่วนจะต้องพูดคุยกับทางพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลและสวเพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่าคุณภูมิธรรมย้ำว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นปัญหาแต่จะต้องทำให้สวมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยมีเสียงสนับสนุนจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าสสเกินสองร้อยห้าสิบเสียงและแคนดิเดตเพื่อไทยมีคุณสมบัติถูกต้องตามกฎหมายไม่มีคุณสมบัติใดที่ขัดข้องดังนั้นก่อนวันที่จะมีการโหวตนายกอะค่ะคุณภูมิธรรมบอกว่าจะเห็นชัดเจนว่าเพื่อไทยมีรัฐบาลเกินสองร้อยห้าสิบเสียงส่วนจะมีการเปิดตัวพรรคร่วมรัฐบาลเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าก่อนที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะสองพรรคที่คนจับตาจะมีการเปิดตัวชัดๆไปเลยไหมรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐคุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้ตอบแบบนี้บอกว่ามีทุกพรรคที่อยู่ในสภาเวลานี้การเปิดตัวต้องอยู่ที่เงื่อนเวลาความพร้อมและการคุยกันของแต่ละพรรคแล้วก็ไม่ยืนยันนะคะว่าจำนวนเสียงจะเป็นไปที่ตามที่คาดการสามร้อยสิบห้าเสียงหรือเปล่าแต่ตอนนี้นะวินาทีนี้คุณภูมิธรรมย้ำเกินสองร้อยห้าสิบเสียงแน่นอนค่ะ
ครับ อืม ไม่ว่าจะเป็นคุณประเสริฐหรือว่าคุณภูมิธรรมก็ย้ำเหมือนกันว่ายังไงจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาให้มีการโหวตแล้วก็มั่นใจว่าเสียงโหวตจะผ่านไปได้เนี่ยนะครับทีนี้ความพยายามในการจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยตอนนี้นักข่าวก็ไปถามความคิดเห็นของพรรคที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคก้าวไกลไปถามคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการของก้าวไกลก็บอกแบบนี้ว่าก็เป็นห่วงพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าเราก็มองด้วยความเป็นห่วงว่าการจัดตั้งรัฐบาลในสถานการณ์แบบนี้ก็น่าจะถูกเข้ามากำกับควบคุมโดยขั้วอำนาจเดิมมากเป็นสิ่งที่น่าจะปฏิเสธได้ยากครับ
คือการ จัดแบ่ง ตำแหน่งคณะรัฐมนตรีนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ในทางปฏิบัติมันก็ปฏิเสธไม่ได้ นะครับที่ต้องทำควบคู่กันไป ก็เราก็มองด้วยความ เป็นห่วงนะครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลในสถานการณ์แบบนี้ มันก็น่าจะถูก เข้ามากำกับควบคุมโดยขั้วอำนาจรัฐบาลเดิมมากนะครับ เป็นเป็นสถานการณ์ที่น่าจะปฏิเสธได้ยาก
ใจเราอยากให้กลับมารวมกันเหมือนเดิมไหมคะให้กลับมาเป็นสามหนึ่งสองเหมือนก่อนหน้านี้ที่มันเคยเริ่มมาด้วยกันไหม
เรื่องนี้คงเป็นคงเป็นอยู่ที่การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทย คือการ
ถามคุณชัยธวัฒน์ว่าพรรคก้าวไกลอยากให้เพื่อไทยกลับมาหรือเปล่ากลับมาเป็นแปดพรรคสามร้อยสิบสองเสียงเหมือนเดิมหรือไม่ คุณชัยธวัฒน์ก็บอกเรื่องนี้คงเป็นการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยตอนนี้ก้าวไกลอยู่ในโหมดเตรียมตัวทำงานไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนเราก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการเตรียมงานภายในพรรคพัฒนาศักยภาพความพร้อมในการทำงานของสสใหม่นะครับขณะเดียวกันความชัดเจนของพรรคก้าวไกลอย่างที่บอกวันนี้เนี่ยหลายพรรคจะมีการประชุมสสกันคุณชัยธวัฒน์ก็บอกนะฮะว่าเรื่องของพรรคก้าวไกลว่าสสของก้าวไกลจะตัดสินใจโหวตหรือไม่โหวตให้กับแคนดิเดตของเพื่อไทยคุณชัยธวัฒน์ก็บอกเดี๋ยววันนี้พรรคก้าวไกลก็จะมีการประชุมสสคือก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้คุยกันถึงทิศทางของพรรคก็เลยคาดว่าจะได้ข้อสรุปในที่ประชุมสสวันนี้ครับ